คิดมาก่อนไหมว่าทั้งคู่นี้จะได้มาเป็นพระนางคู่กันเนี่ย
โอ้โหไม่เคยคิดเลยครับ
อืม
แล้วก็ไม่คิดว่าเราจะมีนางเอกที่เด็กกว่าเราขนาดนี้ด้วยเหมือนกันครับ
เด็กกว่าขนาดไหนคะตีขา
<laughs> เด็กชนิดที่ว่าห่างกันหนึ่งทศวรรษเลยอะครับผม
เอา
<laughs> ครับ
10 ปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
ปีนี้อ๊ะอายเท่าไหร่คะ
ปีนี้19ค่ะ
แสดงว่าเรื่องนี้จริงๆเขาบอกว่าถ่ายมาตั้งแต่
2 ปีที่แล้วครับ
สองปีที่
ใช่ค่ะ
ช่วงโควิดใหม่ๆเลยครับ
แล้ว
ใช่ใช่
ตอนนี้18ย่าง19เพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนพศใหม่อะเนาะ
ค่ะ
แปลว่าตอนนั้นนะอายตอนที่เริ่มถ่ายเนี่ย16
ใช่ค่ะตอนนั้น16แล้วก็ได้รับการติดต่อจากพี่หนุ่มมาบอกว่าให้มาเล่นเป็นนางเอกเรื่องนี้ก็ตกใจค่ะแบบ <laughs> นางเอกอายุ16เหรอ
นั่นน่ะสิ
ก็ตกใจค่ะแต่ว่าพออ่านบทก็อ๋อเข้าใจเข้าใจได้เพราะว่าในเรื่องก็อายุ16 17เหมือนกันบุษบง
ครับ
อ่า
ก็เลยโอเค ความเป็นพี่หนุ่มด้วยเราเคยร่วมงานกับพี่เขามาแล้วก็เลยตัดสินใจตกลงทันทีค่ะ
เออ นี
อืม
นี่่ตีนี่ก็บอกว่าช็อกมากเหมือนกันที่เรื่องนี้เนี่ยมาเป็นพระเอกเพราะตัวเองก่อนหน้านี้เป็นเอ็กซ์ตร้า
ครับ เป็นเอ็ก ซ่าครับผม
จริงเหรอ
ใช่ครับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับตีเริ่มต้นโดยการที่เป็นเอ็กซ์ต้าในละครเรื่องหนึ่ง
อืม
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่โรงเรียนก็แบบไม่ได้มีอะไรแล้วแต่ว่าเพื่อนเนี่ยชวนว่าเฮ้ยแกลองมาถ่ายละครด้วยกันไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายละครแล้วต้องทำอะไรบ้างเราทำอะไรไม่เป็นเลยนะอะไรเงี้ยไม่มีอะไรแค่เดินผ่านฉากเฉยๆแล้วก็
อืม
อืม
เอ้าเหรอเฮ้ยถ้าเดินผ่านฉากเฉยๆไม่ได้พูดอะโอเคโอเคเฮ้ย happy happy ว่าเราเป็นคนไม่ชอบพูดอะไรเงี้ย
โอเค <laughs> เอ อ อืม
ครับเขาก็เลย
นี่ที่เราวงไว้
เนี่ยชัก ใช่ครับชักจูงไปเป็นเอ็กซ่า
ใครอ่ะ
ไอ้ที่วงไว้อยู่ข้างหลังอะ
คือตี
ใช่ คือตี
ไม่ใช่ผี
ไม่ใช่ผีแต่เป็นตีเองครับผม
ตีนะ <laughs> แบบนี้มันเหมือนวงแบบว่าเฮ้ยผีอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะนั่นคือตี
ครับเดินผ่านไปผ่านมาครับตั้งแต่6 โมงเย็นนะครับจนถึงตีสี่ตีห้าของอีกวันหนึ่ง
เป็นคิวกลางคืน
อืม
ใช่ถ่ายกลางคืน
โอ
ค่าตัวต้อง
ใช่ครับ
้
ดีมากแน่เลยตอนนั้น
ก็คือ300ถึงมือครับผม
300
ใช่
ก็ไต่เต้ากันมาเนาะแล้วก็มาเป็นนายแบบอะเนี่ย
ถ่ายกันครับ มาเป็น เล่นซีรีส์ครับอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้
อ๋อ ซีรีส์วาย
ใช่ครับที่ทำให้มีชื่อเสียงขึ้นมาจนทำให้เริ่มทำงานในวงการได้เริ่มขายงานได้เริ่มทำอะไรอย่างเกี่ยวกับในวงการได้ครับแล้วก็ผันตัวมาเป็นศิลปินครับไปทัวร์ต่างประเทศไปแฟนมีตต่างๆทั่วเอเชียเลยครับตอนนั้น
อืม
อืม
ก็เป็นกระแสในอยู่ช่วงหนึ่งครับ
อืม
ครับ
รุ่นพี่
นี
อุ้ย
รุ่นพี่
อาอายเราอะรุ่นพี่
<laughs> ไม่
<laughs> พอหลังจากเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตทัวร์อะไรเสร็จแล้วเราก็เริ่มมาหันกลับมาซีรีส์เหมือนเดิมเพราะว่าตีรู้สึกว่าการที่ตีไปร้องไปเต้นอะไรครับตีไม่ค่อยถนัดเรื่องการเต้นก็เลยกลับมาว่าเราแสดงเหมือนเดิมดีกว่าอะไร
อืม
อื
ครับก็มาเป็นซี
อืม
ม
รีส์เรื่องนี้ครับ 3R The Series
อืม
บอกตอนกลับมาแสดงเนี่ยทั้งคู่ไม่รู้งานไม่รู้หน้าไม่รู้จักกันและกัน
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ครับไม่
ใช่ค่ะ
เห็น
รู้จักกันเลยครับ
ใช่หนู
อายนี่ถึงขั้นต้อง Google หาเลยเหรอ
ค่ะหนูไป search หาใน Google มาว่า ตี๋ธนพล
อ่า
ตึ๊บแล้วก็
<laughs>
อ๋อพี่คนนี้ที่เคยเล่นคุณหมีปาฏิหาริย์
อืม
อ่า
เคยดูค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ตกใจสุดคืออายุพี่เขาตอนนั้นพี่อายุ27วะ
27
ใช่ช่วงนั้นคือหนูเห็นแล้วก็พี่เขาอายุ27จริงเหรอเพราะพี่เขาหน้าเด็กมากค่ะ
เด็กมาก
ใช่ตอนนี้
อืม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 
แล้วก็
ก็ยังเด็กอยู่ งงมาก
<laughs> ตอนนี้พี่ก็จะ30แล้ว <laughs> 30แล้ว
เออโอเค
ก็ยังดูเด็กอยู่
ครับ
เออเห็นไหม
ครับ
ตอนนี้พี่ก็จะ 30ทำเหมือนแบบโอ้แก่มากตอนนี้พี่ก็จะ40
สุดยอดมาก
เออ
แล้วตอนนี้คุณปู่
<laughs> เห็นไหม
ไม่แกล้งกันเองนะครับ
นี่ เนี่ยยังไม่ได้โกรธอะไรเลย
ครับ
เขา 40โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
แต่เขา
เออเขายังขยี้เขาเองเลยเห็นไหม
ครับเราต้องชิงเล่นตัวเองก่อน
นั่นแหละ
โอ้แต่ตีหน้าเด็กมาก
น่าเด็กมากครับ
ใช
นี่คือ search Google เพื่อหาว่าพี่ตีคือใครส่วนพี่ตีล่ะคะ
่ ค่ะ
ก็ search เหมือนกันครับเพราะว่าในชีวิตนี้ไม่เคยเจอคนที่ชื่ออ๊ะอายด้วยครับ
อืม
เพราะว่าไม่รู้ว่าตั้งแต่เกิดมา
ตั้งแต่เกิดมา
ไม่เคยได้ยินใครที่ชื่ออ๊ะอาย
คน คนอะไรชื่อ
อ๋ออาย
ใช่
อ๊ะอายเออ
ก็แบบว่าเอ๊ะน้องคนนี้เขาเป็นใครแล้วก็ทำไมชื่อถึงแปลกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็เลยไป search ดูกลายเป็นว่าเป็นเด็กผู้หญิงเก่งคนหนึ่ง
เออ
ที่ทั้ง เล่นละครมาตั้งแต่เด็กๆทั้งไปประกวด The Voice ทั้งทำอะไรต่างๆที่แบบฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะแล้วก็ยังไม่พอยัง challenge ตัวเองแบบพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นไปอีกครับผม จนมาเห็นความที่วันหนึ่งที่น้องได้เป็น
อืม
4EVE แล้วก็ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันเนี้ยแล้วก็แบบโหน้องเก่งมากๆครับ
โฟอีฟกัน เปล่าแล้วตอนนั้นยัง
ครับ
ไม่รู้ไม่ได้ยินหรือว่าไม่รู้จัก 4eve เหรอครับถึงต้องไป search
ตีเป็นคนที่สายซีรีส์สายละครนะครับจะไม่ได้ดู
ไม่ได้เน้นฟังเพลง
ในแนวศิลปินใช่
อืม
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 ก็นี่
ก็พอมารู้จักก็เห็นว่าเอ้ย
นี่
มีอีกโลกหนึ่งที่แบบเจ๋งมากๆเหมือนกันนะครับ
อืม
ครับผม